ถึงขั้นนี้แล้ว แจงจ้างเงินแจ๊สเป็นพิเศษเพื่อให้ทำสิ่งนี้ อีกหนึ่งคู่รักอารมณ์ดีสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันระหว่าง แจ๊สชวนชื่น กับแจงจงจิต โดยเราจะเอ เห็นความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ผ่านจอแก้วที่รับงานคู่อยู่บ่อยครั้งและมักเห็นผลงานของพวกเขาผ่านโซเชียลโดยจะได้เห็นความน่ารักความตลกเฮฮาของพวกเขา อย่างล่าสุดแจงได้โพสต์อินสตาแกรมแจงจิตเป็นภาพคู่แจ๊สพร้อมข้อความสุดพีคว่า เที่ยวด้วยกันในรอบสามเดือนไม่มีลูกมาด้วยเป็นครั้งแรกที่เปิดประตูความกลัวทุกอย่างของตัวเอง สดชื่นมากขอบคุณที่เข้าใจขอบคุณมากๆที่ทนกับพฤติกรรมต่างๆและเข้าใจแจ๊สฟาดูงแค่โอนเงิน ทุกอย่างจะสดชื่นทันทีจ้างผัวมาเที่ยวละหนึ่งบอกเลยค่ะว่างานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับหัวเราะลั่นไอจีกันเลยทีเดียว